ครับ เรากลุ่มหก วันนี้จะมาแนะนำตัวครับ สวัสดีครับ ผมชื่อนายกิตนัยขนาครับ สวัสดีครับ ผมจักริดมิโสครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวปริชาบา สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวภาคไฟดัง
สวัสดีครับผมนายวิวัฒน์สมบัติครับ สวัสดีครับผมนายเกรียงภาคพงษ์ชัยครับ สวัสดีครับผมนายรัชนนท์สุขครับ
เอเตรียมขวา เวนตริเคิลขวา เอเตรียมซ้าย เวนตริเคิลซ้าย เส้นเลือดที่ไปเลี้ยงหัวใจ โคโรนารี ถุงหุ้มหัวใจ เพอริคาร์เดียม เส้นเลือดแดงใหญ่เอออร์ตา พัลโมนารีอาร์เทอรี ซูพีเรียเวนาคาวา อินฟีเรียเวนาคาวา พัลโมนารีเวน ลิ้นไตรคัสปิด ลิ้นไบคัสปิด ลิ้นเอออร์ติกเซมิลูนาร์
ลิ้นพัลโมนารีเซมิลูนาร์ เวนาคาวา รับเลือดเสียจากหัวและแขนเข้ามาที่ห้องเอเตรียมขวา อินฟีเรียเวนาคาวา รับเลือดเสียจากขาและลำตัว เพื่อส่งเลือดไปยังห้องเอเตรียมขวา และส่งต่อไปยังหัวใจห้องเวนตริเคิลขวาผ่านลิ้นไตรคัสปิด จากนั้นส่งเลือดไปฟอกที่ปอดผ่านลิ้นพัลโมนารีเซมิลูนาร์ และเส้นเลือดพัลโมนารีอาร์เทอรี จากนั้นส่งเลือดไปยังเอเตรียมซ้ายโดยผ่านเส้นเลือดพัลโมนารีเวน และส่งต่อไปยังเวนตริเคิลซ้ายโดยผ่านลิ้น ไบคัสปิด จากนั้นเลือดจะถูกส่งไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกายโดยผ่านลิ้นเอออร์ติกเซมิลูนาร์และเส้นเลือดแดงใหญ่เอออร์ตา